จุดพลังมหาเสน่ห์ของคนที่เกิดในวันจันทร์ คนเกิดวันจันทร์นะ แม้นอยู่เฉยๆเนี่ยก็มีเสน่ห์ แม้นคนเกิดวันจันทร์เนี่ยนะ ไม่ได้ยิ้มอะไรอ่ะแต่คนเข้ามาหา คนวันจันทร์นี่แปลกอย่างพวกเรา ต่อให้วางมาดวางฟอร์มยังไงก็แล้วแต่นิ่งๆนะ คนเนี่ย เขาก็ไม่กลัว เพราะว่าคนวันจันทร์เนี่ย มีความ ละมุนละม่อม จะนั่งนอนยืนเดินอะไรก็แล้วแต่ มันก็เลยดู น่าหลงไหลไปหมด คนเกิดวันจันทร์โดยสถิติแล้วเนี่ยจากเจ็ดวันเนี่ย มีคนหลงรักมากที่สุดนะ มีคนชอบหลงรักคนเกิดวันจันทร์ เพราะลึกๆแล้วเกิดวันจันทร์เนี่ย เป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็ใจถึงนะ แต่ลักษณะภายนอกนะนุ่มนวลอ่อนโยน นะบางที <coughs> อยู่เฉยๆนิ่งๆเนี่ย ก็สะกดใจคนได้ อาจารย์บอกว่าอาวุธลับหรือว่าเสน่ห์เกิดวันจันทร์เนี่ยนะ <coughs> แค่เราอะ ยิ้มนิ่งๆเฉยๆ ไม่ต้องพยายามไปเขาเรียกกระวีกระวาดในการที่จะ ต้องทำอะไรเยอะแยะมากมายนะ เวลาที่คนเกิดวันจันทร์เนี่ย จะทำอะไรมันจะมี คนพูดถึง อยู่เสมอ เป็นจุดสนใจอยู่เสมอ บางทีก็บางคนนะ ที่ชื่นชมคนเกิดวันจันทร์มากๆนะ แล้วทนไม่ได้นะ ก็เดินมาบอกต่อหน้าต่อตา บางคน พอทนได้ <laughs> พอทนได้ ก็ เหมือนกับไป ไปคุยกันนะ ไปกล่าวขวัญถึง ลับหลัง <laughs> ว่าคนเกิดวันจันทร์นั้นน่ะ น่าชื่นชมอย่างนั้นอย่างนี้ ดารานักร้องหลายๆคน เกิดวันจันทร์ ดารานักร้องหลายๆคนเลยที่ มีอะไรนะ มี แฟนคลับ เยอะแยะมากมายเนี่ยเกิดวันจันทร์ จึงเป็นไปได้สูง ที่จะออกแรงน้อยที่สุด ถ้ามองนะในบรรดาเจ็ดวันน่ะคนเกิดวันจันทร์เนี่ยไม่แทบไม่ต้องทำอะไร แล้วที่สำคัญคือ มีคนเนี่ยพูดถึงตลอด คนที่สวยนาน หล่อนานหน้าตาดีนานๆหมายถึงว่าอายุผ่านไปจะกี่ปีก็แล้วแต่นะรูปร่างหน้าตาออร่า ยังคงดีเสมอเนี่ยคือพวกวันจันทร์ ทีนี้นะคนเกิดวันจันทร์เนี่ย ถ้าจะให้ดีนะยิ้มสักนิดนึง คือคนบางคนหลายๆคนเนี่ย เขาเห็นคนเกิดวันจันทร์เนี่ยซึ่งส่วนมากจะหน้าตาเกลี้ยงเกลา คนเกิดวันจันทร์มักจะมีผิวดี หน้า สะอาดสะอ้าน อาจจะหน้ากลมๆสักนิดนึงอันนี้คือเป็นโฉลกของเกิดวันจันทร์นะเออถ้าถ้าใครเกิดวันจันทร์แล้ว อ่าหน้ากลมผิวขาว รูปร่าง อ่าผอมๆบางๆแล้วพออายุแก่ตัวลงก็จะแบบ อ่าอ้วนท้วนแบบเต็มอิ่มมาทั้งตัวแบบนี้ถือว่าเป็นวาสนาหรือโฉลกคนเกิดวันจันทร์ที่ดีแล้วพวกนี้ จะมีทั้งเสน่ห์แล้วก็เงินน่ะเข้ามา ถึงจะไม่ได้เยอะแยะอะไรแต่ว่าจะมีมาไม่ขาด คล้ายว่าบุญเก่าทำไว้ดีในเรื่องของเงินทองทองนะ ทีนี้ถ้าเกิดว่าใครที่เกิดวันจันทร์แล้ว มาหาอาจารย์เพื่อจะประจุพลังเสน่ห์ให้แรงที่สุดเนี่ย อาจารย์ก็จะเสริมหรือกระตุ้นพลังเสน่ห์ ด้วยพิธีกรรมที่เรียกว่าณเก้าโลกีณเก้าโลกีนะ เป็นการลงณอักขระวิเศษ เก้าตัวเหมือนอักษรที่เราใช้น่ะ แต่ว่าณเนี่ยเป็นอักขระวิเศษความหมายก็คือว่า หนึ่งณเนี่ยก็คือหนึ่งบทคาถา ที่คัดเลือกมาแล้วว่าเสน่ห์แรงเหลือเกิน แล้วอาจารย์จะประจุพลังให้วันจันทร์เนี่ยนะ ทั้งหมดนะเก้านะคือเก้าจุดคือจุดแรกเนี่ยบริเวณหน้าผากซึ่ง ถ้าใครที่เคยฟังอาจารย์พูดเนี่ย จุดบริเวณหน้าผากนี่ เป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ เป็นทางเข้าและออกของพลังงาน เวลาที่คนเขาจะเจิมหน้าเจิมตากันน่ะ นะเราสังเกตดูเขาจะเจิมที่หน้าผากเพราะเป็นจุดที่ส่งพลังงาน ได้สูงสุดดีสุดแรงสุด ทีนี้ถ้าเกิดว่า เราอ่ะ จะ ประจุพลัง ให้ดีให้แรงที่สุดเนี่ยนะ แนะนำเลย แนะนำว่า ให้มาหาอาจารย์แล้วก็บอกว่า ขอลงพลังเสน่ห์แรงเก้าโลกี ความหมายคือ ให้ลงณเนี่ยที่หน้าผากหนึ่งจุด เพื่อเป็นการเปิดพลังเข้ามาก่อน หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากนั้นเนี่ย ให้ลง อีกแปดจุดเนี่ยที่บริเวณต้นคอ บริเวณต้นคอ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะต้นคอเราเนี่ย ขึ้นชื่อว่าเป็นจักระที่ห้าซึ่งเป็นจักระที่ รวมเอาพลังของความรู้สึก พวกเรา เข้าใจง่ายๆกันได้ว่าคำว่าจักระก็คือ ศูนย์รวมจุดของพลัง ฉะนั้นถ้าอาจารย์ลงณอักขระวิเศษทั้งเก้าณเนี่ยจุดแรกที่หน้าผาก จักระที่หกตรงนี้ จะทำให้คนที่พบเจอพูดคุยหรือเห็นเราเนี่ยรู้สึกเรามีออร่า นะ ถ้าหากว่าลงที่ต้นคอ คนที่พบเจอพูดคุยจะรู้สึก ถึงความเสน่หา เออ ถึงความมีเสน่หา ดังนั้น เวลาที่คนมีเสน่ห์แล้วจะมีปัญหากับคนรักจะมีปัญหากับคนรอบข้างเนี่ยเสน่ห์มันมัดใจ มันแก้ปัญหาได้ แล้วมันชักจูงจิตใจให้เขาทำในสิ่งที่เราปรารถนาได้เนี่ยคือความร้ายกาจของพลังเสน่ห์ที่อาจารย์จะให้ในพิธีกรรมที่เรียกว่าณเก้าโลกี ซึ่ง ใน วันเกิดวันจันทร์เนี่ย เดิมเนี่ยพลังเสน่ห์เนี่ย มันเหมือนกับถ้าพูดเป็นคนนะนะเหมือนซ่อนรูปอยู่ข้างใน แต่วันจันทร์อ่ะพอลงณเก้าโลกีไปแล้วเนี่ย พลังของความมีเสน่ห์มันจะประจุแรงออกมา เหมือนกับแผ่รังสีออกไปอย่างแรง ให้คนที่พบเจอพูดคุยเราแล้วเนี่ย ต้องคิดถึง ต้องอยากเจอ มิรู้ลืม อยากจะอยู่ใกล้ตลอดเวลาไม่อยากวางสายตาจากคนเกิดวันจันทร์เลย มันก็กลายเป็นว่าไอ้พลังเสน่ห์ที่เราซุกซ่อนเงียบๆเอาไว้ มันประจุแรงขึ้นมาอย่างชัดเจน แล้วมันจะทำให้ คนที่เคยเห็นภาพเราคือเคยเจอเรา คนที่เคยได้ยินเสียงเรา จะจำภาพเราเนี้ย ไม่รู้ลืม หลับนอน ก็ฝันถึง นะตื่นมาก็อยากพบอยากเจอ ยิ่งถ้าเป็นคนที่เคยได้คุยกันแล้วหรือเป็นคนรักกันแล้วเราห่างกันไปเนี่ย พลังเก้าโลกีจะทำให้เขารู้สึกว่าคิดถึงตลอดเวลา เมื่อไรเนาะเวลาที่ นัดหมายเจอกันจะมาถึงเราเร็วคือเร่งเวลา เพราะเราเคยไหมแบบ เวลาที่เรา อยากจะได้อะไร อยากจะพบเจออะไรมากๆอ่ะ เราจะมีความรู้สึก ของการที่ เร่งเวลานะพวกเรา ว่าเมื่อไหร่เวลานั้นจะมาถึง เมื่อไหร่จะได้ ไปเจอคนวันจันทร์สักที เออเนี่ยแหละ พลังเก้าโลกีนั้นเป็นพิธีกรรมที่อาจารย์เนี่ยจะลงให้ ทีละบุคคลนะไม่ได้ลงเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะ จองคิวพิธีกรรมเข้ามานะที่มหามนตราเทวาลัยอัมพวานะ วันที่เราได้ลงเก้าโลกีไปกับตัวเรา จะเป็นวันที่เราอ่ะ เปลี่ยนไปตลอดกาล พลังมหาเสน่ห์จะคงอยู่ แล้วเราเนี่ยก็จะได้รู้ว่า อ๋อเวลาที่คนเขามีเสน่ห์แรงๆเนี่ยเขาเป็นอย่างนี้นี่เองเวลาเดินไปไหนมาไหนจะมีคนน่ะที่มองเรา อยู่ก่อนแล้วจะมีคนที่รู้สึกมีจิตพิศวาสกับเราถึงแม้นว่าจะไม่ได้พบเจอเราแล้วก็คิดถึงตลอดเวลา ดังนั้นรอคอยนะวันจันทร์นะ วันไหนมีโอกาสมาพบอาจารย์ที่มหามนตราเทวาลัยอัมพวาสมุทรสงครามจะเป็นวันที่เรามีโอกาสได้ลงณเก้าโลกีและเราจะเป็นคนที่มีเสน่ห์แรงนับจากวันนั้นเป็นต้นไป ตลอด